รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Destination.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ แล้ววันนี้นะคะเอจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปไหว้พระ แล้วก็ไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะ ที่เขารวบรวมคนรักงานศิลปะ แล้วก็งานคราฟต์เท่ๆ เจ๋งๆ ไว้อีกเพียบเลย ถ้าพร้อมแล้วตามเอมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะเอก็อยู่ที่วัดอุโมงค์นะคะ หรือว่าสวนพุทธธรรมค่ะ ที่นี่ถูกสร้างขึ้นในสมัยพญามังราย ถ้านับถึงปัจจุบันเนี่ยก็ประมาณ 700 ปีมาแล้วค่ะ และด้านหลังของเอนะคะ ก็เป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำค่ะ ที่ฐานเนี่ยเป็นลักษณะของรูปกลีบบัวมีความสวยงามมากๆเลยค่ะ เจดีย์นี้นะคะก็ถือว่าเป็นเจดีย์ประธานของวัด แล้วก็สันนิษฐานว่าถูกสร้างขึ้นพอๆกับวัดนี้เลยค่ะ ที่นี่ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้นะคะทำให้สงบร่มรื่นมากๆเลยแหละค่ะ และบริเวณนี้นะคะก็เป็นหนึ่งจุดไฮไลท์ของวัดแห่งนี้ค่ะ ก็คืออุโมงค์ทางเดิน4ทิศค่ะ เขาจะมีการเจาะลอดอุโมงค์นี้นะคะ ให้เราเนี่ยเดินเข้าไปเพื่อสักการะพระพุทธรูปที่อยู่ด้านในค่ะ และนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่นะคะ ก็อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปบริเวณนี้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเอพาคุณผู้ชมเข้าไปชมด้านในกันดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ เข้ามาด้านในรู้สึกร่มเย็นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปสักการะพระพุทธรูปกันค่ะ และตรงนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญค่ะ ก็คือเสาอโศกจำลองค่ะ เป็นเครื่องระลึกถึงพระเจ้าอโศกมหาราชนะคะ เป็นพระมหากษัตริย์ของประเทศอินเดียค่ะ เมื่อเสานี้ตั้งอยู่ที่ใดนะคะ นั่นหมายความว่าสถานที่แห่งนั้นมีความสำคัญต่อองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่าพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะ สำหรับใครที่มาเชียงใหม่นะคะ ก็อย่าลืมแวะมาที่วัดอุโมงค์กันด้วยนะคะ ที่นี่เปิดเวลา 6 โมงเช้าปิด 2 ทุ่มค่ะ อีกหนึ่งสถานที่ต่อไปที่จะพาคุณผู้ชมไปนะคะ เป็นหมู่บ้านที่รวบรวมงานศิลป์งานอาร์ตงานคราฟต์ไว้เพียบเลย ใครที่ชอบแนวนี้ต้องตามเอมาค่ะ
แนวทางในช่วงหลังของบ้านข้างวัดเนี่ยเราจะเน้นเป็นในแนวทางของงานคราฟต์งานศิลปะ คือแต่ละคนก็จะมีความสามารถหลากหลายรูปแบบ ซึ่งนั่นทำให้เกิดกิจกรรมหลากหลายที่นี่
The Destination.
ทิ้ง ทิ้ง แล้วก็ทิ้ง รู้หรือไม่คะว่าสิ่งที่เราทิ้งไปนั้น โดยเฉพาะขวดพลาสติกต่างๆ หากมีการนำมาแยกทิ้งให้ถูกที่ถูกทาง นอกจากจะสามารถนำกลับมารีไซเคิล สร้างเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆได้แล้ว ยังมีส่วนช่วยลดการเกิดภาวะเรือนกระจก ตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดโลกร้อน และยังเป็นการใช้ทรัพยากรหมุนเวียนอย่างคุ้มค่า และเพื่อตอบโจทย์การลดก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์ Net Zero บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ GC ในฐานะผู้นำธุรกิจเคมีภัณฑ์ระดับสากล ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า และเกิดประโยชน์สูงสุดตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน หรือ Circular Economy จึงได้ร่วมกับพันธมิตรทุกภาคส่วน เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมในการจัดการพลาสติกที่ใช้แล้วมาอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งให้ความรู้ความเข้าใจในการจัดการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี ผ่านโครงการต่างๆ ตลอดจนการเปิด U-Turn Platform ระบบบริหารจัดการพลาสติกใช้แล้ว แบบครบวงจรด้วยหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน ตั้งแต่การรวบรวมและคัดแยกพลาสติกใช้แล้ว การขนส่ง เพื่อสร้างพฤติกรรมการคัดแยกขยะอย่างมีประสิทธิภาพ ก่อนนำพลาสติกเหล่านี้เข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลในโรงงาน Envico โดยโรงงาน Envico เป็นโรงงานผลิตเม็ดพลาสติกรีไซเคิลคุณภาพสูงระดับ food grade มาตรฐานระดับโลก แห่งแรกในประเทศไทย และใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งอยู่ที่นิคมเอเชียมาบตาพุดจังหวัดระยอง ซึ่งพร้อมดำเนินการเชิงพาณิชย์แล้ว โดยใช้พลาสติกใช้แล้วในประเทศทั้งหมด 100% ผ่านเทคโนโลยีการผลิตที่ล้ำสมัย เพื่อคืนคุณค่าให้กับพลาสติกใช้แล้ว ให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีมูลค่าอีกครั้ง ซึ่งมีคุณสมบัติเทียบเท่าพลาสติกใหม่ โดยโรงงาน Envico นี้ถือเป็นหนึ่งในแผนกลยุทธ์ระยะยาวของ GC ด้านเศรษฐกิจหมุนเวียน ที่จะทำให้ห่วงโซ่คุณค่าครบสมบูรณ์ และยังช่วยให้เกิดการสร้างงานในชุมชน ตอบโจทย์ BCG โมเดลของประเทศไทย นอกจากนั้นโรงงาน Envico มีกำลังการผลิตเม็ดพลาสติกรีไซเคิลสูงถึง 45,000 ตันต่อปี ซึ่งมีส่วนช่วยลดขยะพลาสติกในประเทศไทยได้ถึง 60,000 ตันต่อปี ลดก๊าซเรือนกระจกได้ 75,000 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ซึ่งเทียบเท่าการปลูกป่าประมาณ 78,000 ไร่ หรือปลูกต้นไม้ใหญ่กว่า 8,320,000 ต้นเลยทีเดียวค่ะ เห็นไหมคะ จุดเริ่มต้นของการเกิดขยะมาจากการทิ้ง ดังนั้นเพียงแค่เราคิดแยกขยะก่อนทิ้ง ใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า เพียงเท่านี้เราทุกคนก็มีส่วนช่วยลดโลกร้อน และมุ่งสู่เป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์ไปด้วยกัน Together to Net Zero.
The Destination.
คุณผู้ชมคะและตอนนี้เออยู่ที่บ้านข้างวัดค่ะ ใครนะคะที่เป็นเหล่า artist นะคะ ชอบงาน craft งาน art ค่ะที่นี่เนี่ยรวบรวมไว้อย่างครบเลย แล้วก็มีอีเวนต์นะคะ งานเวิร์กช็อป exhibition ต่างๆ ด้วย ถ้าใครพร้อมแล้วตามมาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเอก็เดินเข้ามาอยู่ในบ้านข้างวัดแล้วค่ะ ข้างในนี้คือน่ารักมากๆ เดี๋ยวเรามาถามความเป็นมาเป็นไปกับท่านนี้กันค่ะ พี่นัทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
โอ้ยพี่นัทค่ะเข้ามาแล้วข้างในคือแบบน่ารักแล้วก็ร่มรื่นมากๆค่ะ
ใช่ครับ
ถามถึงที่มาความเป็นมาเป็นไปของบ้านข้างวัดที่มาเป็นหมู่บ้านนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ จริงๆ บ้านข้างวัดเราตั้งมาสักประมาณ 7-8 ปีได้แล้วครับ จริง ๆ มันจะเป็นหมู่บ้านนี่แหละ นั่นหมายถึงว่าเราพักอาศัยที่นี่ อย่างผมก็เป็นหนึ่งคนที่พักอาศัยอยู่ที่นี่ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเปิดร้านทำธุรกิจใช่แล้วก็ด้านบนเป็นพื้นที่พักอาศัย
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าพอเวลาปิดร้านปุ๊บมันก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นบ้านเราเนี่ยแหละ
รวมทั้งหมดมีประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าเกิดเป็นตัวบ้านเลยนะครับจะมีประมาณ 14 หลัง พอช่วงหลังเนี่ยเราก็จะมีการเพิ่มเป็น kiosk เพิ่มเข้ามาก็รวมๆแล้วจะมีประมาณสัก 30 แบรนด์ณปัจจุบัน
30 แบรนด์
ใช่ครับ
มีแนวไหนยังไงบ้างอะคะ
จริงๆ หลักๆนะครับแนวทางในช่วงหลังของบ้านข้างวัดเนี่ยเราจะเน้นเป็นในแนวทางของงานคราฟต์งานศิลปะ คือแต่ละคนก็จะมีความสามารถหลากหลายรูปแบบ ซึ่งนั่นทำให้เกิดกิจกรรมหลากหลายที่นี่อาจจะทำเป็นของขวัญของชำร่วย แล้วก็นอกจากนั้นยังมีเป็นร้านอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็จะมีที่พักด้วย
คนข้างนอกสามารถเข้ามา
ใช่ครับ
พักได้ด้วย
ใช่ครับผม
ด้านข้างแอบเห็นอันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้จะเป็นตัวอาคารที่เป็นแกลเลอรี่ครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่มาใหม่ล่าสุด แต่ละแบรนด์ในโครงการนะครับสามารถมาแสดงงานแบรนด์ละประมาณ
ค่ะ
15 วัน ครึ่งเดือนแล้วก็สลับกันใช่พอจบแบรนด์นี้ปุ๊บก็เป็นแบรนด์ต่อไป เป็นพื้นที่ส่วนกลางที่ทุกแบรนด์สามารถมาใช้ได้ ก็จะอยู่ติดกับบริเวณลานกิจกรรมของโครงการ
แล้วด้วยปกติลานกิจกรรมเราจะมีทำอะไรบ้างอะคะ
สามารถนั่งเล่นนั่งพักผ่อนนั่งชิลได้ เวลาที่มีอีเวนต์พิเศษ เราก็จะมีการใช้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่เหมือนเวทีจัดแสดงกิจกรรม ที่เป็นงานใหญ่หลัก ๆ เลยยังเป็น งานฉายหนัง
มีฉายหนังตรงนี้เลย
ใช่ครับก็คือเราจะกางจอขนาดใหญ่ แล้วก็ไอ้ตรงเขียวๆตรงนี้ครับที่เป็นหญ้าก็จะเป็นพื้นที่สำหรับนั่งดู
อ่า
ใช่ นั่นหมายถึงว่าอย่างเวลามีแสดงงานมีโชว์มีดนตรีเราก็ใช้พื้นที่ใช่เป็นพื้นที่อเนกประสงค์สำหรับรองรับกิจกรรมหลายรูปแบบ หรือบางทีเราก็จะ ใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ออกร้านอย่างจะมีงานขายของมือสอง yard sale อะไรแบบนั้นแล้วก็จะเนี่ยแหละครับตั้งร้านกันบน
อ่ะ
step อันนี้เลยใช่แต่ว่าถ้าอย่างหน้าฝนช่วงที่ผ่านมาอย่างด้วยความที่มันเป็นกลางแจ้งเนาะก็อาจจะแบบว่าเบากิจกรรมลงนิดนึง
ยากนิดหนึ่งเนาะโอเค
ประมาณนั้นใช่ครับแต่ว่าหน้าหนาวนี้ จะเต็มแน่นอน
เตรียมตัวดีๆนะคะหน้าหนาวนี้เรามาเที่ยวที่นี่กันปะงั้นเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันดีกว่าตรงไหนแนะนำให้พี่นัทนำเลยค่ะ
ใช่ครับผม ได้เลยครับ โอเคเชิญครับผม
ทำไมถึงอยู่ๆมารวมกันเป็นแบบเป็นบ้านข้างวัดอะคะ
ด้วยความที่นี่เป็นบ้านทุกหลังสร้างขึ้นใหม่
อ๋อจริงๆพื้นที่เป็นเหมือนพื้นที่โล่งแล้วถูกสร้างขึ้นมา
ใช่ครับผม ใช่ครับแล้วก็อย่างผมเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนที่เข้ามาเป็นผู้เช่าอยู่ในโครงการบ้านข้างวัดหลังจากนั้นก็จะว่าไงดีเหมือนมาจากหลากหลายที่
อ่า
บางคนอาจจะรู้จักกันก่อนบางคนอาจจะเหมือนมันแบบว่าได้ข่าวแล้วก็เหมือนแบบลองเข้ามาพูดคุยแต่ว่ามันจะมีการนำเสนออย่างเช่นโอเคคุณเข้ามาแล้วคุณจะทำอะไรประมาณแบบนั้นคือไม่ได้มีแนวที่เฉพาะเจาะจงครับแต่ว่าดูแล้วมันเสริมไปด้วยกันได้
อะไรบ้าง อ๋อแล้วอย่างคำว่าบ้านข้างวัดชื่อเลย
ครับ
มีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
พอมันอยู่ร่วมกันใช่ไหมครับแล้วก็มีความตั้งใจจะตั้งชื่อแหละให้ติดหูให้เรียกง่ายแต่ว่าคิดไม่ออกมันก็เลยเหมือนมันแบบว่าตั้งเป็นโมเดลขึ้นมาหนึ่งชื่อเพื่อที่เหมือนแบบเรียกคั่นเวลา
อ่า ไปก่อน
ใช่ก็คือตั้งขึ้นมาว่าเป็นบ้านข้างวัดพอใช้ไปเรื่อยๆกลายเป็นว่าติดหูก็เลยสุดท้ายตัดสินใจงั้นใช้บ้านข้างวัดแล้วกัน
ก็ชื่อบ้านข้างวัดไปเลยนั่นเองเนาะ
ใช่ครับผม
อันนี้ก็คือหลากหลายร้านค่อนข้างหลากหลายรูปแบบเหมือนกันใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับผม เราก็จะเหมือนแบบคละกันอย่างเช่นอันนี้จะเป็นโซนร้านขนมมีอันนี้เป็นร้านเสื้อผ้าอย่างนี้จะเป็นงานเวิร์กช็อปที่เป็นงานเกี่ยวกับงานเซรามิก
แล้ว ค่ะ อ๋อก็คือสามารถนั่งทำเวิร์กช็อปได้ด้วยในแต่ละโซนแต่ละร้าน
ใช่ครับผม ใช่ค่ะ
อันนี้อะค่ะพี่นัท
จริงๆอันนี้จะเป็นครัวของร้าน The Old Day Bistro ครับ
อ่า
ใช่ก็คือเราอันนี้จะเป็นฝั่งครัวแล้วก็จะมีพื้นที่บริการที่อยู่บนบ้านซึ่งจะเป็นเครือเดียวกันกับร้านฝั่งตรงข้ามซึ่งอันนั้นเนี่ยจะเป็น The O Cafe
อ๋อเป็นเหมือน
ใช่ครับซึ่งทางนี้จะเน้นกาแฟแล้วก็ทางนี้จะเน้นอาหาร
อาหารและกาแฟ
ใช่ครับใช่ครับผม
ก็คือเดินให้หลากหลายเดินให้ครบ เย็นสบายมากๆแล้วก็พื้นที่บรรยากาศเดียวกันหมดเลย
ใช่ ใช่ครับจริงๆมีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจถ้าสังเกตเนี่ยเราจะเห็นว่าหน้าตาของบ้านแต่ละหลังจะมีความคล้ายๆกันอยู่ด้านล่างเป็นปูน
เป็นปูนอ่ะแล้วก็ด้านบน
ใช่เป็นปูนเปลือยด้านบนเป็นไม้ใช่ครับแล้วก็ถ้าสังเกตเนี่ยพวกเสาไม้งานประตูหน้าต่างก็จะเป็นงานไม้เก่าอันนั้นคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้มูดของบ้านข้างวัดนะครับไปในแนวทางเดียวกันอย่างตรงนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจของบ้านข้างวัดคือจะเป็นโซนที่มีร้านเล็กๆมาอยู่รวมกันเหมือนเป็นสามแยกเนาะตรงนี้ใช่
เป็นไม้ อ่ะ ค่ะ อ๋อใช่เป็นแบบแยกๆหน่อย
ใช่ค่ะใช่อย่างนี้จะเป็นงานผ้าที่มีเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะตัวของแบรนด์เช่นกัน
ค่ะ อ่า
อย่างด้านซ้ายมือก็จะเป็นร้านที่เป็นของตกแต่งบ้านใช่
ของตกแต่งสวยๆน่าร
ใช่ครับอันันี้จะเป็นเหมือนแบบ
ก
ผ่านการเลือกสรรคัดสรรมาอย่างดี
อันนี้คือ Mahasamut
ใช่ครับ
เป็นร้านของพี่นัทเองค่ะ
ใช่ครับ
ร้านนี้ดีไซน์อะไรแล้วเป็นร้านเป็นหอสมุดหรืออะไรคะเนี่ย
Mahasamut เนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันหลักๆจะเป็นคาเฟ่
อ่า
แล้วก็เป็นห้องสมุดด้วยเหมือนมาเที่ยวมาพักผ่อนมาแต่ว่าเราจะมีหนังสือไว้ด้วยแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยหนังสือเนี่ยสามารถยืมกลับบ้านไปอ่านได้ด้วยความตั้งใจคืออยากสร้างนักอ่านหน้าใหม่ คือบางคนอาจจะไม่ได้อินกับการอ่านหนังสือแต่ว่ามันอาจจะมีบางเล่มที่แบบเฮ้ยเล่มนี้ปกสวยจังเล่มนี้ดูเนื้อหาน่าสนใจเลยประมาณอย่างเงี้ยแล้วให้เขาได้มีโอกาสหยิบเล่มนั้นขึ้นมาแล้วมันอาจจะเป็นเล่มแรกของเขา
สร้างนักอ่านหน้าใหม่โอ้โหชอบอันนี้มากเลยคือมัน
อันนั้นคือความตั้งใจ ใช่ครับอันนั้นก็เลยเป็นฟังก์ชันของการที่เลือกเป็นคาเฟ่ก็ถ้าเกิดคนที่มาใช้พื้นที่ของร้านเนี่ยก็สามารถสั่งเครื่องดื่มขนมได้ครับ
อ่ะ ไว้มาทานฝั่งนี้ได้
ใช่ค่ะก็คือ
แล้วก็จะมีโต๊ะเหมือนโต๊ะนักเรียนนิดนึง
ใช่ๆๆก็คือเป็นความตั้งใจอยากให้มันดูอบอุ่น
เนาะ
เข้าถึงง่ายแล้วก็มีความน่ารักน่ารักนิดนึงจะไม่ได้เป็น
อืม
character ที่เป็นมีความเป็นผู้ใหญ่มากนักก็อันนี้จะเป็นเหมือนประมาณว่าค่าอาหารน้องหมาน้องแมวในโครงการอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่เพราะจริงๆมันเขาก็เหมือนแบบเป็นสมาชิกที่อยู่ที่นี่ด้วยอะไรเงี้ยอยู่มาก่อนผมอีกครับอยู่ตั้งแต่ตอนที่โครงการยังสร้างอะไรประมาณอย่างเงี้ยทุกวันนี้ก็ยังอยู่
นั่นแหละงั้นเพราะฉะนั้นใครมาที่นี่ก็แวะหยอดเงินได้เป็นการทำบุญนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปต่อยังมีอีกหลายร้านเหมือนกัน
ได้เลยครับ ใช่ครับผม
เนาะไปกันค่ะ ซีซั่นไอศครีมแต่ว่าไม่ได้เป็นไอศครีมธรรมดาธรรมดา
ใช่ครับ ใช่ครับก็จะมีกิจกรรม DIY ให้ทำด้วยเหมือนเราปลูกแคคตัสเลยก็จะมีชั้นดินใช่ไหมแล้วก็จะมีวัตถุดิบต่างๆให้มาตกแต่ง
ใช่
The destination. The destination.
อีกหนึ่งร้านที่น่ารักมากๆเลยค่ะเข้ามาแล้วก็จะได้กลิ่นหอมๆนะคะพร้อมกับบรรยากาศสบายๆแบบนี้ค่ะข้างๆเออีกหนึ่งท่านนะคะคือพี่รักสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่รักค่ะร้านนี้มีชื่อว่า
Two Wick Candle ค่ะ
Two Wick Candle ค่ะอันนี้คือทำอะไร DIY ยังไงบ้างคะ
อันนี้เป็น DIY เทียนหอมค่ะ คือเราตกแต่งเพื่อให้เทียนน่ะนอกจากจะกลิ่นหอมแล้วก็ยังทำให้เทียนมีสีสันน่าใช้นะคะ
อ๋ อ
ก็คือสำหรับอย่างบางคนที่มาเที่ยวเนี่ยเราอยากจะใช้เวลาสมมติว่ามีเวลาสักชั่วโมง2ชั่วโมง
อ่า
ก็สามารถมาใช้เวลาทำงานศิลปะแบบเป็นของฝากหรือแม้แต่ทำไว้ใช้เองมีหลากหลายให้เลือกจริงๆแล้วการทำเทียนหอมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในอันที่ได้รับความนิยม
จุดเด่นของร้านของเทียนนะคะก็คือจะอยู่ที่กลิ่นค่ะคือทางร้านเนี่ย
อ่า
blend กลิ่นเองค่ะให้เป็นเอกลักษณ์ของที่ร้านนะคะแล้วก็ทางร้านเนี่ยใช้ตัวแว็กอะค่ะใช้จากทำจากไขถั่วเหลืองค่ะคือปกติเนี่ยเทียนเนี่ยจะทำจากพาราฟิน
อ๋อ อืม อืม ค่ะ
ค่ะแต่ว่าอันเนี้ยเราเลือกใช้แว็กธรรมชาติค่ะเพื่อเวลาจุดเนี่ยก็จะได้ลดเขม่าวควันเวลาเราจุดมันจะได้
อืม
ดีต่อสุขภาพเราด้วยอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
สุขภาพด้วย โอ้จริงๆแล้วอันนี้คือถ้าเราไม่ DIY ก็คือมีซื้อกลับบ้านได้เลยเหมือนกันงั้นเดี๋ยวขออนุญาตลองหน่อยได้ไหม
ใช่ครับ
ได้ค่ะ
คะ ต้องทำยังไงบ้างคะ
ละลายหน้าเทียนก่อนค่ะขั้นตอนแรกใช้ปืนเป่าลมร้อนค่ะละลายหน้าเทียน
ก็คือใช้อุปกรณ์อันนี้ใช่ครับ
อ๋อเป็นการเป่าลมร้อนให้เทียนละลาย เฮ้ยละลายแล้วค่ะ
ค่ะแล้วก็วางของตกแต่งได้เลย
ได้
นะคะเรียบร้อย1อันแล้วก็มีแพ็กเกจให้กลับบ้านด้วย
ใช่ค่ะ
ฮึบ
ใช่ค่ะจะเป็นรูปหัวใจค่ะกล่อง
อ๋อนี่เขาดีไซน์ยัน packaging สวยงามเป็นหัวใจเอาเป็นของฝากก็ได้
ใช่ค่ะ
หรือว่านำไปใช้เองก็ได้นะคะอ่ะถ้าใครอยากเข้ามาทำงาน DIY สวยๆเก๋ๆแบบนี้แบบเอนะคะมาได้เวลาไหนยังไงแล้วก็ร้านอยู่ตรงไหนคะของบ้านข้างวัด
อ่า ที่ร้านก็จะเปิด10 โมงค่ะปิด6 โมงเย็น
นะคะ 2 weeks candle
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะก็มาเจอพี่รักแล้วก็มานั่งทำงาน DIY ขอบคุณพี่รักมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปพี่นัทเดี๋ยวเราไปกันต่อ
ได้ค่ะ
ไปค่ะ นี่นะคะทุกคน
ใช่ครับ
เริ่มร้อนๆแบบนี้ค่ะเราต้องหาไอศครีมทานกับร้านนี้ที่มีชื่อว่า
ร้าน Season ไอศครีมครับ
Season ไอศครีม
ใช่ครับถ้าสังเกตตามชื่อ Season ก็คือการเลือกใช้วัตถุดิบท้องถิ่นแล้วก็ตามฤดูกาลถ้าเกิดมาในแต่ละช่วงเวลาที่แตกต่างกันของแต่ละปีเนี่ยอาจจะไม่มีบางรสชาติแต่อาจจะมีรสชาติใหม่ๆขึ้นมาใช่อย่างเช่นอันที่มีชื่อหน่อยจะเป็นมะเกี๋ยง
มะเกี๋ยง
ใช่ครับถ้าเกิดชื่อภาษากลางก็จะเป็นลูกหว้า
นะคะ ลูกหว้า
ใช่ซึ่งก็จะมีเฉพาะบางช่วงฤดูกาลเช่นกันก็คือจะเน้นผลผลิตตามฤดูกาลใช่ครับผม
อ๋อ ตามฤดูกาลของที่เชียงใหม่นี่แหละ
ใช่ครับผม
แล้วก็นอกจากนี้มี DIY ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับผมก็คือเกิดบางคนทานแล้วรู้สึกว่าอ่ะต้องการความพิเศษมากกว่านี้ก็จะมีกิจกรรม DIY ให้ทำด้วย
ขอ DIY ด้วยได้ไหมคะ
ได้เลยครับเดี๋ยวเชิญเลยครับ
จัดไปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเค
อยากทำ DIY ด้วยยังไงบ้างคะ
ทาน DIY นะครับจะเป็นคุกกี้แคคตัสครับผมแล้วก็มีเม็ดช็อกครับโรยเป็นปุ๋ยแล้วก็ลูกค้าสามารถเลือกไอศครีมได้หนึ่งรสชาติครับเพื่อจะเป็นอยู่ข้างใต้อะครับ
งั้นขอเป็น sugar cracker caramel ละกันค่ะ
ได้ครับ
มาค่ะทุกคนเดี๋ยวรอไอศครีมนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำ DIY กัน เราทำแบบแคคตัสใช่ไหมคะ
ใช่ครับจริงๆจริงๆไอเดียก็จะเป็นเหมือนแบบเหมือนเวลาเราทำปลูกแคคตัสเนี่ยแหละครับ
เราก็จะต้อง
ใช่ก็จะมีชั้นดินใช่ไหมเราก็จะมีวัตถุดิบต่างๆให้มาตกแต่งเหมือนเราปลูกแคคตัสเลย
ใช่ นี่นะคะเราก็ตกแต่งออกมาได้สวยงาม DIY มาแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันบ้างดีกว่า อร่อย ไม่หวานเกินไป มีความกรุบกรอบ เนื้อไอศกรีมเขามีแครกเกอร์ด้วยค่ะทุกคน
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนนะคะมาถึงที่นี่แล้วค่ะไหนๆจะทานไอศครีมแล้วก็ทานให้ดูมีกิมมิคหน่อยแล้วก็ทำไปด้วยนะคะ DIY น่ารักน่ารักไปด้วยกับร้านที่มีชื่อว่า
ใช่ Season ไอศครีมครับผม
Season ไอศครีมนะคะอยู่ในบ้านข้างวัดนี่แหละค่ะเดี๋ยวขอชิมไอติมต่อแล้วเดี๋ยวไปอีก
ได้เลยค่ะ
นี่เป็นอีกหนึ่งร้านชื่อร้านเท่มาก
ใช่ครับ
ชอบทำ
ชอบทำ
คือร้านอะไรยังไงคะพี่นัท
ร้านนี้จะเป็นงาน craft ที่ตัวชิ้นงานเนี่ยทำจากกระดาษคล้ายๆเป็นเปเปอร์มาเช่ตัวชิ้นงานจะเป็น character ในลักษณะแบบนี้จะมีความน่ารักหน่อย จะมีทั้งแบบเป็นตัวคนเป็นสัตว์เป็นรูปร่างต่างๆอะไรเงี้ยครับซึ่งเราสามารถ
ค่ะ
paint ได้ด้วย เขาก็จะมีเป็นตัวโมเดลที่ขึ้นเป็นงานที่เป็นสี plain ไว้
อ๋อ
ใช่แล้วก็สามารถมา paint ตกแต่งได้ ดัดแปลงเป็นชิ้นงานได้หลายรูปแบบ
แล้วอย่างร้านนี้นะคะพี่นัท
ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่ขายงานเกี่ยวกับเป็นงานเสื้อผ้าเป็นหลัก ถ้าสังเกตเราจะเห็นเรื่องสีแล้วก็ pattern
อ๋อ
ที่จะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ชื่อแบรนด์ชบา
ชบา
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านโมริดาสวีท
ชื่อ สวีท
ใช่ครับ ก็จะเป็น ขนมไทย มีหลากหลายชนิดให้ได้ทานอย่างบางอันจะเป็นมีความเป็นขนมไทยโบราณ
ค่ะ
ใช่ครับเขาก็จะจัดมาเป็นเซต ร้านนี้ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งที่ถือว่า character ชัดเจนมาก
ค่ะ
ชื่อร้าน Note a Book
Not a book ค่ะ
ใช่ครับ ตัวสินค้าหลักๆเนี่ยก็จะเป็น
อุ๊ยน่ารักจัง
สมุดทำมือสมุดโน้ตตามชื่อเลย
น่ารักจังเลยอ่ะทุกคน
ใช่
นี่
ใช่ครับ ถ้าสังเกตตรงบริเวณสันปก
อ่า
แต่ละอันจะมีความแตกต่างกัน คนที่สนใจก็สามารถมาดีไซน์สมุดของตัวเองได้ แล้วก็ใช่ครับ
อ๋อสามารถดีไซน์ได้ด้วย
ของที่ Note a Book ก็จะมีการเปิดเป็นเวิร์กช็อปใช่ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของการที่กำลังเย็บสมุดอยู่ใช่ครับ
นี่พี่เขากำลังเย็บอยู่
ของแบรนด์นี้ก็จะเป็นงานที่เป็นงาน character
character
ใช่ครับอย่างที่เราเห็นก็จะเป็นน้องเป็ดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เห็น น้องเป็ดน้องแมวอย่างเงี้ยเหรอคะ
แล้วก็จะมีการดีไซน์ในรูปแบบต่างๆ อันนี้คืออยู่บนงานกระเป๋าผ้า
กระเป๋า
แล้วก็จะมีบนเสื้อ อย่างนี้ก็จะมีแบบหลากหลายชิ้นงานอันนี้จะเป็นสติกเกอร์
สติกเกอร์
ใช่ครับ มีทั้งกระเป๋าผ้าเมื่อกี้เราเห็นกันเนาะ มีกระเป๋าผ้า
อ่ะ
มีเสื้อ
และนี่นะคะก็เดินครบแล้วค่ะกับบ้านข้างวัดนะคะเห็นงานศิลปะเยอะมากๆแล้วก็ได้ลองไปทำ DIY ต่างๆด้วย
ครับผม
ถ้าสมมติว่ามีคนอยากเข้ามาเดินที่นี่เหมือนกันเปิดปิดเวลาไหนยังไงบ้างคะพี่นัท
ของโครงการบ้านข้างวัดนะครับ เราจะเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์
ค่ะ
นะครับ เวลา 10 โมงถึง 6 โมงเย็นใช่ครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมันจะมีบางช่วงที่มีกิจกรรมพิเศษ
อ่า
เราอาจจะเปิดไปถึงช่วงค่ำสักประมาณ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม
อ่า
ซึ่งแต่ละกิจกรรมเนี่ยก็สามารถติดตามได้ทางFacebook Fanpage ของบ้านข้างวัดนะครับ
ค่ะ
ก็คือพิมพ์บ้านข้างวัดเลยในช่อง Search นะครับก็จะขึ้นมาหรือว่าจะเป็นช่องทาง
อ่ะ
Instagram ก็จะมีเช่นกัน เราก็จะมีโพสต์ข่าวคราวในนั้น ถ้าเกิดสนใจก็สามารถกดติดตามแล้วก็ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้ หรือจองในนั้นได้เลย
นะคะก็คืออยู่ทุกวันจันทร์นั่นเองทุกคนก็สามารถมาที่นี่ได้นะคะมาชมงานศิลปะต่างๆได้วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณพี่นัทมากๆเลยค่ะ
ยินดีเช่นกันครับผม
ใครสนใจก็อย่าลืมแวะมาเยอะๆนะคะกับที่บ้านข้างวัดค่ะ พิเศษค่ะสำหรับแฟนๆ รายการ The Destination นะคะเอก็มีของที่ระลึกมามอบให้เพียงร่วมสนุกตอบคำถามค่ะ โดยคำถามวันนี้มีอยู่ว่าที่เอพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่เชียงใหม่ค่ะ มีสถานที่ไหนบ้าง และที่ไหนที่ถูกใจคุณผู้ชมเป็นพิเศษ เพราะอะไรร่วมสนุกตอบคำถามได้นะคะ ใต้คอมเมนต์ในแฟนเพจ The Destination ค่ะคำตอบไหนโดนใจทีมงานมากที่สุดนะคะ ก็รอรับของรางวัลอยู่ที่บ้านได้เลยค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ ไปชมเฉลยคำถามและรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่ผ่านมากันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเอพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่เชียงใหม่ค่ะ ทั้งได้ไหว้พระทำบุญนะคะ ที่วัดที่มีความสำคัญมากแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ได้มาเที่ยวหมู่บ้านน่ารักน่ารักแห่งนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบงานศิลป์งานอาร์ตงานคราฟต์ต่างๆ ก็อย่าลืมแวะมากันเยอะๆนะคะ วันนี้หมดเวลาของเอและรายการ The Destination แล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ทาง TNN ช่อง 16 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
The Destination.